สวัสดีค่ะพบกันกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครั บ
กับทีมงาน MG พาตะลอนค่ะ วันนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันคะน้องอาร์ม
วันนี้อาร์มนะครับกับทีมงานนะครับจะพานะครับไปชมรถนะครับสต็อกรถที่ใหญ่ที่สุดนะครับย่านในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ มีนะครับ MG แซด เอส นะครับ เอ็ม จี ไฟว์ นะครับ MG Extender MG เอช เอส นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปชมกันเลยนะครับ
แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ทักและจองมาจากเพจออนไลน์ของเราเพจนี้นะคะ รับทันทีเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็น แซด เอส หรือ เอ็ม จี ห้า ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สต็อกที่ใหญ่ที่สุดของเราค่ะพวกเราเย้
ไปเล ย
แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาแวะทานอาหารกลางวันริมน้ำกันค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ทานอาหาร อุ๊ย ไหนจ๊ะ เย้
กินแบบกินกินขิงเอ่อกินไก่นุ่มๆกับขิงดองอ่ะโห ของดีปทุมก็มีเยอะนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเรานะคะก็มาถึงสต็อกรถที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ น้องอาร์มคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่นะครับอยู่ที่รัตนทิเบศนะครับนะครับสต็อกรถเราจะจอดอยู่ที่นี่นะครับครบทุกรุ่นนะครับมีทั้ง เอ็ม จี ห้า นะครับ แซด เอส Extender นะครับ เอช เอส นะครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปชมสต็อกรถเลยดีกว่านะครับว่าจะมีเยอะแค่ไหนมีสีอะไรบ้างรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็พาไปชมสต็อกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สต็อกของเรามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหน MG ของเรานะคะทักหาน้องๆได้เลยค่ะ
อาร์มครับ แล้วส่งท้ายสุดท้ายนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่จองนะครับจองในเพจออนไลน์ของเรานะครับเราจะแถมนะครับเป็นฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทุกรุ่นนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ฝากเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.